ผัดเผ็ดปลาดุกจ้าพี่น้อง ผัดพริกแกงกับกระเทียมใส่กันแล้วค่ะ ต้อง เอาปลาดุกลงเลยค่ะ ปรุงรสจ้า น้ำมันหอยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือเปราะ บ่ลืมเด้อค่ะพี่น้องจ๋าหยอน้อยเดียวค่ะ น้ำปลาร้า เพิ่มความนัว อ่ะชูรสจ้า นี่ก็น้ำตาลค่ะ มะเขือจ้ะ บ่คนหลายเนาะค่ะ เขาย่านปลาเละ เดี๋ยวจะย้อน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้ ผัดเผ็ดเป็นหยังคือใส่น้ำ ใส่ให้ปลาสุกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เข้างานเช้าเด้อค่ะกับฟ้าวคือกัน <laughs> บ่มีพิธีรีตองหยังดอกค่ะเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดใส่กับเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดขายก็อีกแบบนึงเนี่ยเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ อืม ปิดฝาไว้เด้อค่ะพี่น้องจ้า ปรุงเครื่องแล้ว แล้วก็รสชาติขาดเขินจั่งใดเราจั่งเติมใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ้า มะเขือใส่แล้ว มะเขือสุกก็คือแล้วค่ะ พริกสด หั่นหั่นเฉลียงแล้วก็พริกหยวกค่ะ เอาพริกใส่ก่อนค่ะพี่น้องจ้า ต้นหอมไว้ทีหลัง สุกแล้วล่ะ